นะ บิณฑบาตมาบางทีก็ได้แจ่วปลาแดก ข้าวสองปั้น ก็เอานี่ละไปสัน ไปสันกับนำแน่กฐินข้างทางนะ เดี๋ยว สำหรับผู้ที่ว่าพระธรรมวินัย ภิกษุจะไม่พรากของเขียวนะ เคร่งพระธรรมวินัย มาเก็บใส่บาตรอาตมาหน่อยมะ มา และพระที่ท่านตัดหญ้าตามวงตามวัดอะไรเนี่ยนะ ไปตำหนิท่าน ภิกษุพรากของเขียว มึงไปตัดหญ้าให้ท่านหน่อยสิ งูเงี้ยวเขี้ยวขออยู่ตามวงตามวัดน่ะ ไปทำบุญหน่อย อย่าตำหนิอย่างเดียว อันนี้ก็เหมือนกัน ถ้าอาตมาไม่เก็บเอง โยมจะมาเก็บใส่บาตรไหม ไม่เห็นมีใครใส่เลยเนี่ยนะ เพราะฉะนั้นตำหนิได้ต้องทำบุญเป็นนะ นี่แหละ อัตตาหิ อัตตโน นาโถ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะ ไม่เก็บเอง ไม่อะไรเอง ใครจะมาเก็บให้นะ แค่นี้แหละ ขอเจริญพร อย่าดราม่าให้มันมากนัก